ว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง สำบายดีกันทุกคนบ่ โอ้ย <laughs> มื้อนี้มาเลาะป่ากัน เห็นแต่ขี้หมา เห็นแต่ขี้หมานั่นแหล้ว <laughs> ที่แรกเบิ่งแน่ ที่แรกว่าสิไปย่างเท้ากันเนาะ ที่แรกว่าสิไปย่างเท้ากัน สุดท้ายได้มาย่างป่า วาสนาสาวหมอลำเนาะต่ำต้อย <laughs> หนีไม่พ้นป่าเขาลำเนาไพร ฮัลโหลค่ะ โอเค He jealous, he jealous, yeah. See, look. อันหวง อันหมาหวงเจ้าของ
He protect and baby.
เออ
มีการเอาขาจับไว้พร้อมเด้
เออ พวกหมาพวกนี้มันสิย่างไกลได้ มันไล่งับเขา มื้อหนึ่งอันมันไปคาบหางเขาเลยเด้ ซอก ไปว่าสิไปเลาะเบิ่งบักอันเชดนัด บักเกาลักอะนะพี่น้อง หมู่เจ้าขา บักเชด เออ บักเอิ้นเพื่อนๆ เจ้าขานะ หมู่เจ้าขา หมู่เจ้า เอิ้นหมู่เจ้ากับขา <laughs> ผู้ลางคนบ่เข้าใจเด้ หมู่เจ้าขาอิหยังน้อว่าติ หมู่เจ้าขากับพวกหมู่เจ้านั่นล่ะ บักเกาลักสิออกแล้วยังน้อ บักเกาลักอยู่นี่น่ะมันลีบ มันบ่ค่อยตรง มันไม่ค่อยตรง พู้นต้องไปเก็บอยู่โรงเรียนพู้น มันจั่งหน่วยใหญ่ พู้นเพิ่นเป็นขุนพล ขุนพล
กว้างเนาะ มันยางนะแบบคือจิงโจ้อะ
เออ ขุนพลซอก ฝรั่งถามว่า อัน หมาเจ้า อัน ตระกูลใดล่ะ ว่าซั่นว่า เอ้า เจ้าเบิ่งบ่ออกซั่นบ่ บ่ ว่าซั่นว่า แจ็ครัสเซล ว่าซั่นว่า โอ้ย มันคือบ่คือแจ็ครัสเซล เขาว่า หมาผสม
แจ็ครัสเซลอะ
นี่นะคะพี่น้อง ป่าเห็ด มันคือดินแดนแห่งข้า ดินแดนแห่งข้า อยากกินเห็ดก็ขึ้นมาเก็บเอา อยากกินแอปเปิ้ลป่าขึ้นมาเก็บเอา นั่นเกาลัก นั่นต้นอันไอ้ใบเหลืองๆ อ่ะนะพี่น้อง หน่วยมันก็เต็มอยู่ที่น่ะ มันบ่ทันได้โลนน่ะ เห็นบ่น่ะ มึงสิพาไปเบิ่งนะ ต้นมะเกาลัก ใครเคยเห็นแน่ต้นมะเกาลักน่ะ
แอปเปิ้ลร่วงจะหมดต้นแล้วนะ
อันถามอันหมู่คนไทยเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ถามหมู่ไอ้อยู่เมืองฝรั่ง ผู้บ่ทันเคยเห็นก็มีเนาะ ผู้บ่ทันเคยเห็นก็มี ผู้เคยเห็นก็มี ว่ามันเริ่มแตกแล้วตัวนั้นน่ะ เดี๋ยวกลับกล้องกัน เอ้า กล้องก็กลับบ่ได้พี่น้อง ต้องหันมาทางนี้ กล้องกลับบ่ได้ กล้องก็แตกเบิดแล้วล่ะ นี่ นี่ หน่วยบักเกาลัก เห็นบ่
มันยังไม่ร่วงเด้อ มันยังไม่ร่วง
นี่
ถ้าร่วงมันก็จะ เขาก็จะเก็บเอาลูกมัน
มันอ้าแล้ว มันอ้าแล้ว แต่ว่ามันบ่อันตรง หน่วยหนึ่งมันสิมีอยู่สามสี่ใน มีในหนึ่งแหละที่กินได้ <laughs> สามสี่ใน มีในหนึ่งแหละที่กินได้ มันก็ดกอยู่พุ่นน่ะ ทั้งพุ่นน่ะ
ไม่
เออ เอาตะกร้าไปใส่
เหยียบเอา
นี่วิธีเก็บเกาลักที่ถูกต้อง <laughs> นี่เกาลักหน่วยหน่อย
เดี๋ยวต้นใหญ่พุ่นน่ะ ไปหาเบิ่งต้นใหญ่น่ะ ต้นนี้บ่ค่อย มันทันได้ร่วง มันอยู่ทั้งต้น
โอ้ย เขาขายแพงอีตายเด้ออยู่เมืองไทย
ต้นพุ่นเด้ มันร่วง ต้นใหญ่
เก็บแล้วก็เอาอันไปปอกเนาะ ปอก ลอกหนังมันออก
แม่ก็เอาไปอัน
นี่เด้ นี่ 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 มันโลนนี่ เห็นบ่เนี่ย อันกล้องข่อยมันกลับบ่ได้ เฮ็ด ข่อยสิได้ไปซื้อใหม่อยู่ สิได้ไปถอยใหม่อยู่ ถอยใหม่สิเอารุ่นใดดีเนาะ มันจังกลับหัวกลับหางได้ กลับหน้ากลับหลังได้นี่นะ มันหล่นหลายอยู่เด้เจ หล่นหลายอยู่ แต่ว่าเฮาต้องอัน โอ้ แม่งตกแตกนั่นกูว่าตัว กล้องตก พ่อซ้ำนี่